สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2565 15:46 น.นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่นะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ที่อาณาจักรดาวดินนะครับผมการ์เด้นโฮมแห่งนี้นะครับ ผมนะครับมีโอกาสได้ทำนะครับ ระบบน้ำ เสียนะครับหรือว่าน้ำทิ้งนะครับ เป็นนะครับ ถ้าจะสังเกตก็จะมีนี่ครับเป็นท่ออยู่นี้นะครับ ซึ่ง ตอนที่เราเติมน้ำนะครับเลี้ยงหอยเราจะใช้ท่อที่ไม่มีรูเลยนะครับเสียบปักไว้นะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับมันจะมีระดับความสูงให้นะครับผม อย่างตัวนี้นะครับนี่ทุกท่านเนี่ยเสียบไว้ประมาณนี้ระดับความสูงก็คือถ้ามันล้น นะครับความสูงถ้ามันล้นนะครับก็จะไหลลงไป บ่อ น้ำทิ้งเลยนะครับผมเนี่ยครับหมายความว่าถ้ามัน เลยในส่วนของ ท่อที่ผมตั้งไว้นะครับความสูงจะอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับนี่ เมื่อเราเติมน้ำนะครับตั้งแต่ข้างล่างจนมาถึงข้างบนถ้ามันล้นปุ๊บเกิน20ปุ๊บจะไหลลงไปบ่อน้ำทิ้งนะครับ ส่วนวันนี้นั้นนะครับดาวดินได้ทำการถอดตัวนี้ออกนะครับเดิมอยู่ตรงนี้นะครับถอดออกนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้นะครับน้ำในบ่อหอยเชอรี่นะครับเป็นน้ำ เสียนะครับผมไหลลง ไป ตัว บ่อน้ำเสียนะครับ ดาวดินก็ทำการถอดออกนะครับถอดท่อตัวนี้ออกนะครับถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการสวมท่อตัวนี้ใส่ไว้นะครับเจาะรูด้านรอบๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาต เอาหอยออกนะครับจะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของอาณาจักรดาวดินนะครับก็ถ่ายทุกท่านได้รับชมกันอันนี้เป็นท่อที่ดาวดินทำมานะครับ เป็นขนาด 1/2 นิ้วนะครับแล้วก็เจาะรูโดยรอบนะครับประมาณ4รูนะครับต่อ1ช่วงนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้นะครับน้ำนะครับ หรือว่าเศษอาหารก็ไหลลงไปได้บ้างนะครับผม ในการเพื่อที่ว่าเปลี่ยนน้ำก็จะได้ ไหลลงเข้าไปในรูเนี้ยนะครับน้ำเสียจะไหลลงไปในรูเนี้ย นะครับ นี่ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นหอยเชอรี่ที่อาณาจักรดาวดินนะครับนี่ ส่วนเศษใหญ่ๆนะครับพวกผักตบชวาที่เขากินแล้วเหลือนะครับ หรือว่าดอกแคนาอย่างเงี้ยดาวดินก็จะทำการนะครับ ดาวดินก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรเก็บเศษไปทิ้งนะครับเพราะว่า เนื่องจากท่อที่ทำระบบน้ำเสียนะครับ ขนาด 3/4 นิ้วมันมีขนาดเล็กนะครับเศษอาหารพวกนี้ไหลลงไปไม่ได้หรอกครับนี่ ดาวดินก็จะทำการนะครับเก็บออกให้หมดเลยนะครับนี่ ต้องทำการเก็บออกนะครับ แล้วก็จะทำการฉีดน้ำนะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวดาวดินกันไว้นะเดี๋ยวหอยไตออกนะครับนี่กันไว้ไม่ให้หอยออกนะครับ นี่ครับทุกบ่อนะครับดาวดินจะทำเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็คือปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับนี่จะเหลือเฉพาะพวกเศษ นะครับผักตบชวานะครับหรือว่าดอกแคนาที่ผมให้เขา ก็จะทำการล้างแล้วก็ฉีดน้ำข้นออก นะครับบ่ออนุบาลนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับระบบนะครับน้ำเสียทั้ง6บ่อนะครับที่ดาวดินทำก็คือจะ ไหลตามท่อด้านหลังนะครับแล้วก็ วนเข้าไปหลังบ้านนะครับ เพื่อที่ว่า จะไหลลงบ่อพักน้ำ ต่อไปนะครับผม พักน้ำเสียต่อไปนะครับ ซึ่ง ปัญหาที่ดาวดินทำอยู่นะครับปัญหาถามว่ามีไหมนะครับระบบท่อ น้ำเสียแบบนี้นะครับที่ดาวดิน ปัญหาถามว่ามีไหมไม่มีนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือผมใช้ท่อนะครับขนาดเล็กมากเลยนะครับนี่ต้องบอกว่าขนาดเล็กนี่ครับ 3/4 นิ้วนะครับ เวลาปล่อยน้ำทีนะครับปล่อยธรรมชาติโดยที่ไม่ใช้เครื่องสูบนะครับเนี่ย มันจะไหลลงช้ามากนะครับซึ่ง1บ่อนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรนะครับผมจะใช้เวลาในการระบายออกนะครับ25 นาทีถึง30 นาทีได้เลยนะครับนี่ ถือว่า ใช้ท่อที่ทำระบบน้ำเสียตอนแรกนะครับผิดขนาดนะครับ จริงๆแล้วถ้าใช้เป็นขนาด2 นิ้วนี่ ไม่เกิน2 นาทีนะครับเกลี้ยงหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับก็คือชุดแรกเนี่ยที่ดาวดินทำเป็น ทำครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาบนภาคพื้นแผ่นดินไทยเลยนะครับไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็มาวางระบบท่อเองวางตำแหน่งเองนะครับ หลายท่านคงได้ชมในคลิปก่อนหน้านะครับผม หรือว่าสามารถไปเลื่อนดูย้อนหลังได้นะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับก็ยังใช้แบบเดิมอยู่ ส่วนจะมีนะครับถ้าดูนะครับตรงโน้นนะครับจะมี3บ่อนะครับที่ดาวดินได้ทำไว้นะครับ เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็คือปล่อยปลาดุกนะครับพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับซึ่งรอบนี้นะครับดาวดิน นะครับใช้นี่นะครับ ท่อขนาด2นิ้วนะครับโห ไหลจาก3บ่อมาที่บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ นี่นะครับ พอมันใหญ่ปุ๊บนะครับเดิมนะครับ ใช้ 3/4 ตัวนี้ระบบใหม่ใช้2นิ้วนะครับพอใช้2นิ้วปุ๊บถอดปั๊บนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับเกลี้ยงหมดเลยนะครับน้ำ ที่ สูงขนาดนี้ครับประมาณ30เซนนะครับนี่ บ่อนี้ก็เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะทำ ระบบน้ำเสียนะครับ น้ำทิ้งนะครับของบ่อนะครับก็แนะนำใช้ขนาดใหญ่ไปเลยนะครับ2นิ้วไปเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผมเชื่อผมนะครับแล้วก็คุณจะได้สบายคุณจะไม่ใช้เวลาในการเปลี่ยนน้ำนะครับผม เทียบกับ3/4ที่ดาวดินทำอยู่นะคนละเรื่องกันเลยนะครับ ก็ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับผม แต่แน่นอนนะครับพอใช้ท่อขนาดใหญ่ก็ต้นทุนจะสูงตามไปด้วยนะครับ นี่นะครับเป็น ทั้ง3บ่อนี่นะครับนี่ ดาวดินให้เป็นลงไป บ่อน้ำเสียนะครับตรงนี้เลยนะครับ ไหลมาบ่อนี้นะครับ แล้วดาวดินทำเป็น2ระบบนะครับคือระบบที่1ก็คือ ใช้เครื่องสูบน้ำนะครับสูบออกนะครับนี่ ถ้ามันไม่ทันก็สูบออก ระบบที่2ก็คือให้มันไหลออกไปด้านหลังนะครับนี่ ให้ไหลแบบธรรมชาตินะครับ ไหลลงไปบ่อบำบัดน้ำเสียต่อไปนะครับนี่ ไหลไปผมก็ดาวดินก็ทำ เดินเป็นสายยางแล้วขึ้นท่อนะครับ ไป ลงบ่อน้ำเสียของบ่อ ของหมู่บ้านต่อไปนะครับ ส่วนเดิมนี่ครับบ่อที่ทำไว้ชุดแรกเนี่ยครับ บังเอิญนะครับทำครั้งแรกเลยใช้ 3/4 ก็ใช้เวลานานในการเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับติดตามความเคลื่อนไหวอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมได้ที่ Facebook Fanpage ดาวดินเดินกินนอนเที่ยว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าหากท่านใดกำลังเลี้ยงหอยเชอรี่อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับวิธีการเลี้ยงดีๆไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลายท่านจะได้นำนะครับไปปรับใช้กับการเลี้ยง ของ ตัวเองนะครับผมซึ่งหลายๆที่ก็การเลี้ยงก็จะแตกต่างกันไปนะครับลองดูว่าวิธีการไหนเหมาะกับตัวเองก็ลองมาปรับใช้ดูนะครับ ส่วนที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็ อย่างที่พาทุกท่านได้รับชมไปก่อนหน้านี้นะครับผม อันนี้เป็นบ่อวัยรุ่นนะครับไซส์ขนาดเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทก็มีแล้วนะครับบางตัว หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม พาทุกท่านมารับชมกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือบ่อขนาดเล็กลงมานะครับเท่ากับเหรียญบาทนะครับนี่ เหรียญ1บาทนะครับมันนี้ก็หอยเชอรี่พันธุ์สีทองเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะทำการเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับเดี๋ยวจะล้างบ่อทำความสะอาดบ่อ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมอีกต่อไปนะครับ